พอตัดจากภูเขาเสร็จก็มาตัดข้างล่างด้วย ตัดจนเหี้ยนเตียนเลยครับ ทีนี้ก็ให้เกษตรกรให้ชาวบ้านเนี่ยไปจับจองพื้นที่ทำการเกษตร ครับ ก็ออกโฉนด ออกนสสามออกสปก ออกออกใบพบทให้ครับ ให้คนไปทำการเกษตร ทีนี้ดินที่เปิดป่าใหม่แล้วนะมันยังดีอยู่ ไม่จำเป็นต้องมีปุ๋ย ปลูกปลูกอะไรก็งาม ถ้าจะเห็นว่าตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ ผมตอนผมเป็นเด็กเนี่ย เอาอะไรไปปลูกก็ก็งามหมด เอาเอาแตง เอาฟักทอง เอาแตงโม กินกินเสร็จแล้วก็เอาไปโยนใส่มันก็เกิดก็ได้เก็บกิน เพราะว่าดินเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันยังดีอยู่ ทีนี้ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่ เป็นต้นมานะครับ มีการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง ได้บรรจุปุ๋ยเคมีเข้าไปในตำราเรียนนะครับ เขาก็จะบอกว่าปุ๋ยเคมีก็จะมีธาตุ N P K แล้วก็ใส่จะใส่ยี่ห้อปุ๋ยเคมีเข้าไปในแบบเรียนด้วย ถ้าในแง่การตลาดก็คือการโฆษณาตั้งแต่เป็นเด็กเลย ผมก็จำสูตรปุ๋ยได้แม่นยำเลยสูตร สิบห้า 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 สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ครับจำถ้าเป็นภาคอีสานก็จะจำ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ คือครูสอนให้ท่องเลย ว่าถ้าจะปลูกผักต้องใช้ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะ ถ้าไม้ผลไม้ยืนต้น ก็ให้ใช้สูตร สิบห้า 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 คือสอนให้นักเรียน ซึ่งผมก็เคยเป็นนักเรียน ใช้ปุ๋ยเคมีมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ทีนี้พอใช้ปุ๋ยเคมีมานานๆนะครับ ช่วงแรกก็จะยังมีฮิวมัสอยู่ครับ เศษซากพืชซากสัตว์อยู่เนาะ แล้วก็แหล่งน้ำก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ อุดมสมบูรณ์อยู่ เราก็จะมีชีวิตอยู่กับการเกษตรอยู่กับแสงแดดอยู่กับดินอยู่กับน้ำอยู่กับป่าไม้ ตอนผมเป็นเด็กบรรพบุรุษของผมนะครับ คือปู่ย่าตายายเขาก็จะมีพื้นที่เป็นภูเขาเลย แล้วก็มาแบ่งให้ลูกคนนั้นคนนี้นะครับ สมัยแบ่งให้แม่ผมก็อยู่อยู่หลักสองสามร้อยไร่ พอมาถึงรุ่นผมก็เหลือไม่ถึงแล้ว เพราะว่าก็แบ่งกันอีก อย่างตอนนี้ผมก็มีพื้นที่อยู่ก็ไม่ถึงร้อยไร่ครับ ก็ก็จะก็ตั้งใจว่าต้องการที่จะ คือคือดินที่มันที่ที่ปู่ย่าตายายแบ่งให้มันไปอยู่สถาบันการเงินหมด แล้วก็ขายไปมั่งยึดไปมั่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรตรงนั้นน่ะไปทำอย่างอื่น ถ้าไปอยู่ในมือนายทุนเขาก็จะทำการเกษตรแบบผู้จัดการการเกษตร เขาก็จะใช้ปุ๋ยเคมีอย่างหนักเลยครับ ในเกษตรกรบ้านเราก็ ก็ใช้ปุ๋ยเคมีมามาเกินสิบปีแล้ว ถูกไหมครับถ้าทำการเกษตรถ้าดินแปลงไหนที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาเกินสิบปี ดินจะเป็นกรด น้ำก็จะเป็นกรด ครับทีนี้ เมื่อดินเป็นกรดน้ำเป็นกรดนะครับโรคพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดีปัญหาของเกษตรกร ก็คือดินไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกครับเพราะดินเป็นกรด ทีนี้ดินก็จะเต็มไปด้วยเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียโรคพืชต่างๆเวลาเราเอาไปปลูกนะครับเราก็จะเจอปัญหาสารพัดเลย ใบหงิกใบงอ ใบบิดใบเบี้ยวครับลูกร่วงดอกหล่นผลแตกเนี่ยครับงิงงองอ มันเกิดจากอาการของ การขาดธาตุอาหารในดินครับ ทีนี้ เราก็มัก เราก็จะ เราก็จะสังเกตว่า ถ้าต้นไม้ครับที่อยู่ในป่าแม้แต่อยู่ในหน้าผาแบบนี้ครับ ไม่มีใครเอาปุ๋ยไปใส่นะครับ ตามชะง่อนผานะครับก็จะมีไม้ใหญ่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย ครับ เต็มไปหมดเลย นะครับเขาก็โตได้ ไม่มีดินก็โตได้เพราะมีแร่ธาตุที่จำเป็น ครับ ของเราตรงนี้ก็เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชครับ เป็นแร่ธาตุที่ เอามาจากหินภูเขาไฟ แต่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีภูเขาไฟที่ดับแล้วเกิน สี่ถึงห้าพัน ปีแล้ว ครับความบริสุทธิ์ความเข้มข้นของแคลเซียมของซิลิก้ามันก็จะน้อยลง ทีนี้ เราก็เลยต้องนำเข้าแร่ภูเขาไฟเหล่านี้ครับมาจากต่างประเทศนะครับประเทศที่มีภูเขาไฟระเบิดทุกปีก็จะเป็นแถว แถวหมู่เกาะสุมาตราครับอินโดนีเซียนำเข้ามา สมัยเมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยตอนนำเข้ามาใหม่ๆเนี่ยครับเขาจะบดเป็นผงมา ครับ <coughs> ก็นำเข้าไม่เยอะ แล้วเขาจะมาใส่ซองเหมือนผงชูรสนะครับใส่ซองขายถ้าคิดเป็นกิโลกิโลละ สองพันห้าร้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนที่นำเข้ามาเขาก็รวย ปริมาณการนำเข้าก็ก็เยอะขึ้นก็มาเป็นเป็นเรือลำเรือเดินสมุทรเลยขนกันมาเป็นลำเลยครับ แล้วก็มากระจายไปในประเทศไทยตามโรงปุ๋ยต่างๆ สินค้าของเราตัวนี้ตัววิตาซอยก็คือแร่ธาตุที่มาจาก หินภูเขาไฟทั้งต่างประเทศและในประเทศเป็นหลักครับ ครับทีนี้สูตรการทำเกษตรนะครับสูตรสำเร็จเกษตรไทยก็เริ่มจากดิน ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งต้องคำนึงทุกครั้งจำฝังจิตปรับดินให้เหมาะกับพืชยืดชีวิตช้าสักนิดกันผิดคิดก่อนทำ ทีนี้เราได้เปรียบตรงที่ว่าเราใช้เคมีมายาวนาน ยาวนานมากกว่าสิบปี ในพื้นที่การเกษตร ทีนี้ปุ๋ยเคมีที่หว่านหว่านไปนะครับหนึ่งกระสอบนะครับ ปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบอ่าเป็นนี้นะหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโล ครับพืชจะเอาไปใช้จริงๆได้แค่ประมาณสี่กิโลครับ ครับสี่กิโล ไม่เกินสองกิโลคืออย่างมากในสี่กิโลแต่ส่วนใหญ่จะใช้ได้แค่ประมาณสอง ครับแล้วส่วนที่เหลือนะครับอีกสี่สิบกิโลน่ะ จะไปตกค้างอยู่ในดิน จะไปดินจะทำมันจะแข็งเป็นหินนะครับในดิน พอเราเอาแร่ภูเขาไฟไปใส่นะครับมันจะละลายปุ๋ยเคมีเก่าที่ตกค้างในดินนะครับยิ่งใส่ไว้มากพอเอาแร่ไปใส่ ผลผลิตก็จะเพิ่มมากขึ้น บางอย่างที่บ้านผมนะครับ ที่บ้านผมบ้านพ่อตา ตอนผมไปเป็นเขยใหม่ๆผมก็สั่งจากโรงงานไป ครับจากโรงงาน เอ็ม เอส เค นี่ไปแต่จะสั่งเป็น ในลักษณะของปุ๋ยตก ปุ๋ยตกคือปุ๋ยปุ๋ยตกเกรดนะครับเม็ดเล็กมั่งเม็ดใหญ่มั่งเป็นผงเป็นฝุ่นมั่งนะครับ เอาไปเอาไปใส่นาก็จะใส่ใส่ถึงตอนนี้มาเจ็ดปีแล้วปีแรกที่ใส่นะครับเนื่องจากเป็น เป็นนาใหม่ครับนาใหม่ลูกเขยก็ลูกเขยใหม่ก็จะได้ข้าวอยู่แค่ประมาณข้าวเกี่ยวมือนะครับ แปดร้อยมัด ปีที่สองก็ได้เพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ครับก็เติมทุกปีนะครับใส่ ใส่มูลสัตว์เข้าไปด้วยครับใส่เศษฟางเศษหญ้าเข้าไปด้วย แล้วก็จาก หนึ่งพันสี่ร้อย ก็มาเป็น สามพัน แล้วปีนี้ครับปีนี้ซึ่งเป็นปีที่เจ็ดเนี่ยครับข้าวนี่สูงเท่านี้เลย ชาวบ้านเขาก็จะบอกว่ามันจะไม่ได้ข้าวแล้วมันจะล้มถ้าข้าวมันสูงมากนะครับจากจากระดับนี้มันขึ้นมาถึงนี่เลย ปรากฏว่าปีนี้นะครับแม่ยายน่ะเตรียมเงินไว้ให้ให้คนมาเกี่ยวข้าวมันจะมีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเนาะจ้างคนมาเกี่ยวข้าวเหนียวก่อนคิดว่าน่าจะได้สักพันมัดในแปลงข้าวเหนียวนะครับมัดละสองบาท ก็เตรียมเงินไว้ สองพัน ปรากฏว่าพอเกี่ยวแล้วก็เขาก็จะกองไว้เนาะเกี่ยวสี่กรัมก็จะกองสี่กรัมเขาจะกอง ปรากฏว่าได้ สองพัน มัด สองพัน มัดก็เงินที่เตรียมไว้นี่เตรียมไว้ สองพัน เนี่ยมันไม่พอ ก็ต้องไปแค่เอาเหรียญตามเครื่องหยอดเหรียญตามเงินที่เอาไว้ทอนนะครับ มาจ่ายมาจ่ายค่าเกี่ยวข้าว แล้ววันหลังก็เกี่ยวอีกครับรวมๆแล้วนะครับจากแปดร้อยไร่ในปีแรกที่ผมไปเป็นลูกเขยนะถึง
แปดร้อยมัด
แปดร้อยมัดโทษโทษครับแปดร้อยมัด แปดร้อยมัดในปีแรกนะผ่านไปเป็นปีที่เจ็ดเนี่ยได้ สามพันเก้าร้อย มัด แล้วขายเป็นพันข้าว ทีนี้ตอนตอนเกี่ยวข้าวเสร็จมันก็ต้องไปขายเพื่อเอาทุนคืนเนาะ พอพอเอาไปขายเนี่ย เขาโรงสีเขาบอกว่ามีอีกไหม คือเอาข้าวเก่านะครับไปขาย
เม็ดเม็ดมันใหญ่มันสวย
เขาไปสีออกมาแล้วเขาบอกว่ามีอีกไหมถ้ามีเขาจะให้เพิ่มอีกกิโลละบาท ให้เอามาส่งเขาเลย ครับขนาดเราบอกว่าที่บ้านเนี่ยจะทำนาปีหนึ่งแล้วเก็บไว้กินได้สามปี เพราะว่าคนคนหนึ่งกินข้าวไม่ไม่เกินสามร้อยกิโลต่อปีที่บ้านก็มีสี่คนนะครับก็กินประมาณ ประมาณคือกินยังไงก็ไม่ถึงตันนะครับแต่ปริมาณข้าวมันได้มากกว่านั้น เอาไปขายเอาไปขายสักสองสามตันเนี่ยมันก็ยังเหลืออีกสองสามตันอยู่ คือคือที่บ้านเนี่ยทำนาปีหนึ่งจะจะเก็บข้าวไว้กินได้สองปีถึงสามปีกรณีที่มันแรงนะครับ ยังเป็นคนแบบโบราณอยู่ ครับก็ พอเอาตัวเนี้ยไปใส่ไปใส่เติมลงไปในดินเนี่ยครับ มันจะไปละลายปุ๋ยเคมีเก่า กลับมาให้ ให้ข้าวให้อ้อยให้มัน ที่เราปลูกนะครับ งามขึ้นโดยไม่ต้องเพิ่มเพิ่มปุ๋ยเคมีเข้าไปอีก ครับแต่ถ้าเป็นดินใหม่ที่ยังไม่มีการทำการเกษตรมาก่อน ดินถมนะครับ ก็อัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดก็คือหนึ่งต่อสิบ ปุ๋ยเคมีหนึ่งกิโลกับวีตาซอยเนี่ยครับสิบกิโล ครับ หรือว่า หนึ่งต่อสิบถ้าถ้าเป็นตัวนี้สี่สอบนะครับร้อยกิโล ก็ใช้เคมีสิบกิโลครับ ปกติเคยใช้ปุ๋ยเคมีสมมุติเคยใช้ห้าลูกนะครับก็จะเหลือแค่ลูกเดียว
ถ้าเราไม่ใช้เคมีเลยได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากใช้เคมี
ไม่ใช้เคมีได้เลยตัวนี้จะมี เวลาเอาไปตรวจนะครับมันจะไม่มีตรวจไม่พบอย่างเดียวคือไนโตรเจน ครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมครับแคลเซียมแมกนีเซียม พวก ธาตุรองธาตุเสริมจะตรวจเจอหมดเลยตรวจไม่เจอตัวเดียวตรวจไม่พบตัวเดียวคือ คือตัวไนโตรเจน
เพราะ
เพราะว่าตัวเขาไม่มีไนโตรเจน
อืม
ขาดตัว N ตัวเดียวแต่เมื่อไปเจอกับ ไปเจอกับน้ำเนี่ยครับ เออเขาจะเปลี่ยนไป เวลาไปเจอกับน้ำในดินนะครับ
จะเป็นเป็นตัวเอง
เขาจะไปตรึงไนโตรเจน ครับ
ในน้ำ
ในดิน ในดินถ้ามีความชื้นเนี่ยเขาจะไปดูไนโตรเจนจากดินจากชั้นบรรยากาศลงมาไว้ที่ตัวเขา
อืม อืม
เมื่อเอาแบบแบบชื้นๆไปตรวจเนี่ยหลังจากเอาไปใส่ในดินแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาตรวจใหม่จะมีไนโตรเจน
เจอ
ครับคุณสมบัติก็คือมีหน้าที่ดูดซับจับก๊าซทุกชนิด ครับ
ดูดซับจับก๊าซทุกชนิดเขียน
ก๊าซไนโตรเจนก็ดูด ก๊าซไข่เน่าก็ดูดเอาไป